สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูใบตองเช่นเคยนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูจะมาสรุปบทเรียนในหน่วยที่หนึ่งเรื่องงานบ้านค่ะ ซึ่งในหน่วยที่หนึ่งนะคะ จะมีทั้งหมดสี่เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน เรื่องที่สองประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว เรื่องที่สาม การกวาดบ้านค่ะ และเรื่องที่สี่นะคะ การล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูจะมาสรุปบทเรียนในหน่วยที่หนึ่ง เรื่องงานบ้าน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น และเป็นการทบทวนด้วยค่ะ นั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านค่ะ สมาชิกในบ้านแต่ละคนมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ บทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ ส่วนหน้าที่นะคะ เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ และสมาชิกในบ้านทุกคนก็จะมีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านกันค่ะ ซึ่งคนแรกนะคะก็คือคุณพ่อค่ะ คุณพ่อจะมีหน้าที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูก และดูแลทุกคนในบ้านค่ะ ทำงานหารายได้ ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ที่ชำรุดนะคะ ทำสวนตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ค่ะ แล้วก็ล้างรถยนต์ค่ะ คนต่อไปนะคะก็คือคุณแม่ค่ะ คุณแม่จะมีหน้าที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูก และดูแลทุกคนในบ้านค่ะ ทำงานหารายได้ ประกอบอาหาร ซ่อมแซมเสื้อผ้าค่ะ ซึ่งบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในแต่ละครอบครัวนั้น ก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งบางครอบครัวคุณแม่อาจจะทำงานหารายได้ค่ะ ส่วนคุณพ่อนะคะก็อาจจะอยู่บ้าน ทำงานบ้านแทนคุณแม่ก็ได้ค่ะ นั่นก็แล้วแต่การวางแผนของแต่ละครอบครัวนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวอีกหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือลูกค่ะ ลูกก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ เรามีหน้าที่ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูค่ะ ช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำ แต่งตัว หรือกิจวัตรประจำวันนั่นเองค่ะ ใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหาร จัดเก็บของเล่น ของใช้ และอุปกรณ์การเรียนให้เป็นระเบียบค่ะ อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการกวาดบ้าน ล้างจาน ล้างแก้วน้ำ หรือทำงานบ้านในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูประโยชน์ของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวค่ะ หนึ่ง งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง งานภายในบ้านที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือได้ เช่น การเก็บของเล่น การเก็บอุปกรณ์การเรียน การเก็บผ้าเช็ดตัว การเก็บรองเท้าค่ะ สอง งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว การดูแลรักษาบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นการอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การปัด กวาด เช็ดถู การช่วยประกอบอาหาร ช่วยกรอกน้ำใส่กระบอก ช่วยจัดโต๊ะอาหาร การซักเสื้อผ้า การล้างภาชนะค่ะ เรื่องต่อไปในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับการกวาดบ้านค่ะ การกวาดบ้านเป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาด ปราศจากฝุ่นละอองและเศษผง ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มด และแมลงต่างๆค่ะ พื้นบ้านแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกัน เช่น พื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้านแต่ละประเภท ก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ เราก็ควรที่จะเลือกใช้ให้เหมาะสม เพื่อให้พื้นบ้านของเราใช้งานได้นานและไม่ชำรุดเสียหายค่ะ นักเรียนลองสังเกตพื้นบ้านของนักเรียนเองนะคะ ว่าเป็นพื้นบ้านชนิดใดค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านกันค่ะ ซึ่งอย่างแรกนะคะก็คือไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ วิธีใช้นะคะ ใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบค่ะ อย่างที่สองนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ วิธีใช้ ใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบค่ะ อย่างที่สามนะคะ ที่ตักผงค่ะ วิธีใช้ ใช้ตักฝุ่นผง หรือเศษผงที่กวาดรวมกันแล้วนำไปทิ้งถังขยะค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือถังขยะค่ะ วิธีใช้ ใช้รองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้านค่ะ ซึ่งจะแยกออกเป็นสี่สีนะคะ สีแดงก็คือขยะอันตรายค่ะ สีเขียวขยะเปียกค่ะ สีน้ำเงินขยะทั่วไปค่ะ และสีเหลืองนะคะ เป็นพวกขยะรีไซเคิลค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องวิธีการขวาดบ้านกันค่ะ วิธีการขวาดบ้านตามชนิดของพื้นไม้นะคะ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบภายในบ้านค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้ไม้ขวาดดอกหญ้าในการขวาดนะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ใช้ไม้ขวาดดอกหญ้า ขวาดฝุ่นผงโดยเริ่มจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ขวาดฝุ่นผงไปในทางเดียวกัน แล้วกองรวมให้เป็นกองเดียวกัน ถ้าเป็นพื้นไม้ให้ขวาดตามแนวยาวของไม้ โดยขวาดไปในทางเดียวกันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่สามค่ะ ขวาดกองฝุ่นใส่ในที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งถังขยะค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนหลังการรับประทานอาหารนะคะ เราก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดค่ะ คว่ำนะคะ เช็ดหรือผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์นั้นนะคะ เข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ นั่นก็จะมีจานค่ะ ชาม ถ้วย แก้วน้ำ แล้วก็ช้อนส้อมค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อมกันค่ะ ก็จะมีแผ่นขัดค่ะ ฟองน้ำ ผ้าสะอาด น้ำยาล้างจาน ถ้วยใส่น้ำยาล้างจาน กะละมังใบใหญ่ค่ะ โดยหลังจากการใช้งานควรปิดฝาน้ำยาล้างจานให้สนิท เพื่อป้องกันไม่ให้หกเลอะเทอะค่ะ ล้างทำความสะอาดแผ่นขัด ฟองน้ำ ถ้วยใส่น้ำยาล้างจาน และกะละมัง แล้วคว่ำให้แห้งค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือผ้าสะอาดที่เช็ดจานให้นำไปซักให้สะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง จึงนำกลับมาใช้งานอีกครั้งค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะของตัวเราเองค่ะต่อไปนะคะ เรามาชมคลิปสื่อวิดีโอ วิธีการล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อมกันค่ะ
พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.สอง การงานอาชีพ
การล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อม ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจาน ชาม ถ้วย ขั้นตอนที่สอง ล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อมในน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สาม ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย หรืออ่างล้างหรือกะละมัง ขั้นตอนที่สี่ ใช้แผ่นขัดชุบน้ำยาล้างจานแล้วถูจาน ชาม ถ้วย ช้อนส้อม ทั้งภายในและภายนอก ด้านหน้าและด้านหลัง ขั้นตอนที่ห้า ล้างจาน ชาม ถ้วย และช้อนส้อมในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่หก นำจาน ชาม ช้อน และส้อมไปคว่ำหรือผึ่งแดดให้แห้ง ขั้นตอนที่เจ็ด เก็บจาน ชาม ถ้วย เข้าตู้ ช้อนส้อม เก็บเข้าที่เก็บ หากไม่ได้เก็บจานชาม ถ้วย และช้อนส้อมในตู้ ให้ใช้ผ้าสะอาดคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและแมลงต่างๆนะครับ
เมื่อเราดูสื่อวิดีโอขั้นตอนการล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเรียนวิธีการล้างแก้วกันค่ะ วิธีการล้างแก้วนะคะ วิธีที่หนึ่ง ล้างแก้วด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้งค่ะ วิธีที่สองนะคะ ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วยอ่างล้างจานหรือกะละมังค่ะ วิธีที่สามนะคะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้วค่ะ วิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่สี่ค่ะ ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่นค่ะ วิธีที่ห้านะคะ คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งจนแห้งค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ เก็บแก้วที่แห้งไว้ในตู้หรือในตะกร้าโป่ง แล้วใช้ผ้าขาวคลุมไว้ค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่น มดหรือแมลงนะคะ ค่ะ และเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีค่ะ ประโยชน์ข้อแรกนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารจะสะอาด ปราศจากเชื้อโรค ทำให้ปลอดภัยเมื่อนำมาใช้งานค่ะ ประโยชน์อย่างที่สองนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการล้างทำความสะอาดค่ะ และประโยชน์ข้อสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร จะมีอายุการใช้งานนานขึ้นค่ะ ไม่ชำรุดแตกหักหรือเสียหายค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูได้ทบทวนความรู้ในหน่วยที่หนึ่งเรื่องงานบ้านให้นักเรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนในหน่วยที่หนึ่งผ่านทาง Google Form ตามลิงก์นี้เลยค่ะ ลิงก์นี้นะคะ ครูได้ส่งให้ทางไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนเพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์นะคะ แล้วก็กรอกชื่อนามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ จากนั้นนักเรียนก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ นักเรียนก็จะเห็นแบบทดสอบหน่วยที่หนึ่งเรื่องงานบ้านนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ นักเรียนก็สามารถทำได้เลยนะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนตรวจดูคำตอบ และกดส่งคำตอบให้คุณครูได้เลยค่ะ ครูก็จะได้เก็บคะแนนให้กับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ในวิชาการงาน คุณครูได้ทบทวนความรู้ในหน่วยที่หนึ่งให้นักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ